เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปนะครับในส่วนของภารกิจ Challenge Pass นะครับในสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ก็ ห่างหายไปหลาย EP นะครับก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับสำหรับในสัปดาห์ที่ 4 นะครับของซีซั่นที่ 6 นะครับของซีซั่นที่ 6 นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีภารกิจอะไรนะครับ ให้เราได้ทำกันบ้างแล้วมีวิธีการทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ หน้านี้นะครับซึ่งเป็นตัวหน้ากิจกรรมนะ ผมไม่ได้บอกนะครับว่า ผมบอกไปหลายรอบแล้วเข้ามายังไง ผมว่าเพื่อนๆที่ตามช่องผมเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่านะครับเข้ามาแบบไหนเข้ามายังไงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นภารกิจในสัปดาห์ที่ 4 นะครับสำหรับในสัปดาห์ที่ 4 นี้เนี่ยมีภารกิจอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หนึ่งนี้นะครับเขาบอกว่านะครับให้เรานะครับทำการล็อกอินนะครับ1วันนะครับ ให้เราทำการล็อกอิน1วันนะครับ เท่านี้ครับเราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่ 1 แล้วนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับทำการล็อกอินนะครับ2วันนะครับ แล้วก็ภารกิจที่3ครับทำการล็อกอินนะครับ3วัน นะครับ ต่อมาครับทำการเล่นนะครับในด่านของ multiplayer จะอันดับนะครับ10 แมตช์หรือว่า 10 รอบนะครับ เท่านี้ครับเราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่ 4 แล้วนั่นเอง ต่อมานะครับในส่วนของภารกิจที่ 5 ครับเขาบอกว่าเดินทางให้ครบนะครับ 5,000 เมตรใน Battle Royale นะครับ คำว่าเดินทางในที่นี้นะครับหมายถึงนะครับการที่เราเนี่ยใช้พาหนะนะครับภายในเกม นะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะนะครับรถยนต์รถบรรทุกนะครับหรือว่าเราจะทำการวิ่งก็ได้ครับทำการวิ่งให้ครบ 5,000 เมตร นะครับเท่านี้ครับเราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่ 4 แล้วนั่นเอง นะครับต่อมานะครับในส่วนของภารกิจที่ 6 นะครับเขาบอกว่าให้เราทำการสังหารศัตรูนะครับให้ได้ 3 ครั้งด้วยการใช้พาหนะเนี่ย ขับชนศัตรูหมายความว่าในภารกิจที่ 6 นี้นะครับเขาให้เรานะครับใช้พาหนะอะไรก็ได้ครับที่อยู่ใน Battle Royale เนี่ยสังหารศัตรูนะครับไม่ได้ 3 ครั้งด้วยการชนนั่นเองนะครับเท่านี้เราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่ 6 แล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของภารกิจที่ 7 นี้นะครับเขาบอกว่าให้เราทำการล่อนนะครับให้ครบ 600 เมตรนะครับใน Battle Royale นะครับคำว่าทำการล่อนในที่นี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าให้เรานะครับ เข้าไปเล่นใน Battle Royale แล้วหาเนินหรือว่าที่เป็นเนินสูงๆเนี่ยแล้วก็ล่อนลงมานะครับให้ครบ 600 เมตรนั่นเอง นะครับต่อมาครับในส่วนของภารกิจที่8นะครับเขาบอกว่านะครับให้เราทำการสังหารศัตรูนะครับ20 ครั้ง ด้วยปืนอะไรก็ได้นะครับที่ในสายของ Assault Rifle พร้อมกับติดนะครับตั้งอุปกรณ์เสริมให้ครบ 4 ชิ้น นะครับตรงติดตั้งอุปกรณ์เสริมเนี่ยห้ามขาดห้ามเกินนะครับถ้าขาดหรือว่าเกินเนี่ยภารกิจจะไม่ผ่านนั่นเอง นะครับ และแล้วภารกิจสุดท้ายครับก็คือภารกิจที่ 9 นั่นเองนะครับให้เราทำการนะครับสังหารศัตรู 10 ครั้ง ด้วยปืน SMG อะไรก็ได้นะครับ ปืนอะไรก็ได้นะครับที่ในสายของ SMG นะครับให้เราทำการสังหารนะครับให้ครบ 10 ครั้ง เท่านี้ครับเราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่ 9 หรือว่าภารกิจสุดท้ายแล้วนั่นเอง นะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับในส่วนของภารกิจนะครับ Challenge Pass ในสัปดาห์ที่ 4 นะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย